Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมด้วยนะคะ ชาวราศีกุม วันนี้นะคะเราจะมาทำนายภาพรวมดวงชะตาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันของชาวราศีกุมนะคะ ประจำปีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ราศีกุมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ โอเคค่ะ พลังงานของคุณนะ มันมี judgment มา ไพ่ judgment เนี่ย สิ่งใดความดีใดที่คุณทำนะคะ ผลความดีผลของการกระทำนั้นจะถูกตอบแทนตลอดทั้งปีนี้ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานกิจการต่างๆที่ทำด้วยความทุ่มเทความตั้งใจนะ ผลลัพธ์การตอบรับที่ดีก็จะเกิดขึ้นแล้วนะ หรือนะ ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีจากทางไกลรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ รอคอยการขยับขยาย รอคอยการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ทุกอย่างที่เรารอคอยจะมีความสำเร็จสมหวัง การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนก็จะได้รับพรประทานความสำเร็จสมหวังนี้เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนะคะตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นกันที่ช่วง มกราคมนะคะ ช่วงเดือนมกราคมนะ พลังงานของชาวราศีกุมเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะยังเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ ช่วงเดือนมกราคมนะคะ จะมีดาวเกตที่ยกเข้าสู่ราศีกันประมาณสักสิ้นเดือนนะคะ ก็คือ สามสิบ มกราคมด้วย มันจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความทะเยอทะยาน ไม่ค่อยอยากรับผิดชอบอะไร ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจอยากจะทำงาน อาจจะเป็นช่วงของการพักร้อนมาตั้งแต่ปลายปี มันยังอยู่ในช่วงของการเซตตัวนะคะ เราเองก็ยังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่รู้ว่าในช่วงตลอดทั้งปีจะทำยังไงดี ในสิ่งที่ทำก็เริ่มรู้สึกว่าเบื่อหน่าย ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ หรือได้ไปอยู่รายล้อมกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเราหมดไฟฮะ จริงๆเนี่ยชาวราศีกุมจะหมดไฟตั้งแต่ต้นปี เริ่มคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ เริ่มคิดอยากจะเปลี่ยนในสิ่งที่ตนทำ เริ่มรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่พอใจกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ หากทำกิจการนะคะ หน้าที่การงานธุรกิจส่วนตัวค้าขายเนี่ย ก็เริ่มมองเห็นลู่ทางว่าไม่อยากจะทำธุรกิจนี้ต่อไปนะ อยากจะล้มเลิกกิจการ อยากจะไปหาอย่างอื่นทำ มันจะมีอาการนี้เกิดขึ้น แต่พอตกมาในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหางานใหม่ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใหม่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะ หากช่วงนี้นะคะจะต้องออกสัมภาษณ์งานนะคะ หรือว่ายื่นใบสมัครหาใบสมัครหางานใหม่ที่เหมาะสมเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีประกาศข่าวดีเลยทันทีนะคะ หรือกิจการหน้าที่การงานที่ตั้งแต่ช่วงมกราคมไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำสักเท่าไหร่นะ พอกุมภาพันธ์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีแสงสว่าง มองเห็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราจะร่ำรวย พอตัดสินใจลงมือทำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังทันที ในช่วงกุมภาพันธ์นี้เนี่ยคุณมีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นด้วย เหมือนเรารู้ว่าเราจะทำอะไร มันมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นนะคะ เห็นพรสวรรค์ของตัวเอง เอาความสามารถความรู้พรสวรรค์สิ่งที่เคยทำออกมาใช้งานจนได้รับการยอมรับจนประสบความสำเร็จ ยิ่งใครนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ การเดินไปการเดินทางไปทำงานไกลบ้าน ทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาติ อยู่กับเจ้านายที่ เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นคนที่มีความคิดทันสมัยหน่อยเนี่ย จะยิ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะ เรียกได้ว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ตกมาในช่วงมีนาคมนะคะ เรามีโอกาสที่จะได้ทำตามความฝันนะคะ ใครที่รอคอยการเดินทางไกล เก็บเงินเพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ และใครนะคะที่กำลังรอคอยรักแท้จากทางไกลนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศหรือคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ไปเจอกันมาในช่วงประมาณกุมภาพันธ์ มีนาคมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ออกเดทได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้รับของมีค่าจากคนรัก รวมไปถึงช่วงนี้แหละคุณเองก็จะได้มีการเสียทรัพย์เพื่อความรักด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะมีเกณฑ์ต้องได้เปย์แฟนนะคะ ให้ของมีค่ากับแฟนนะ ดูแล support แฟน หรือคอยใช้เวลาดีๆร่วมกันไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เหมือนต้องหมดเงินไปกับเรื่องของความรักนะคะ หรืออาจจะได้ มีการเสียทรัพย์ไปกับสิ่งที่อยากได้ เราแล้วเป็นสิ่งที่เรารักมันมากๆจนเราต้องซื้อมาให้ได้ถึงแม้จะแพงแค่ไหนก็ตามนะคะ เมษายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณจะตั้งใจกลับมาหาเงินและนะคะ เพราะมีนาคมจะใช้เงินค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วเป็นการใช้เงินแบบไม่ค่อยระมัดระวัง มีความสุข เป็นความฝันน่ะที่อยากจะใช้เงินตรงนี้เราก็จะใช้ มันเป็นการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณนะคะ หมายความว่า จิตบอกให้ซื้อเนี่ยเราก็ซื้อโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้คิดเลยนะ ความรู้สึกบอกให้ได้เสียทรัพย์ก็เลยเสียทรัพย์นะคะ หรือหลงรักใครมากๆก็รู้สึกอยากจะดูแลเขา เมษายนนี้ก็ต้องจด เอ่อ กลับมาชดใช้กรรมนะ ต้องกลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ตั้งใจทำงานหาเงินมากขึ้น แล้วก็เป็นเดือนที่กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยต้องทำงานหลังขดหลังแข็งทำงานไม่ได้หยุดเลยนะคะ สามสิบ วันเนี่ยแม้แต่สงกรานต์ก็ไม่ได้พักนะ ยิ่งใครทำธุรกิจส่วนตัวคือหยุดไม่ได้เลยนะ ต้องทำงานทำ โอ ที อยู่ตลอด ยิ่งทำกิจการนะคะ ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ เงินก็จะเข้ากระเป๋าทุกวัน แต่มันก็ไม่ได้มากเนาะ คือมันก็เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็คือไม่ได้มากจนเรารู้สึกว่าเรามั่งคั่งในช่วงเดือนนี้นะคะ ตกมาในพฤษภาคมนะ พฤษภาคมนี้มีดาวที่ดีๆเปลี่ยนโยกย้ายด้วยนะคะ มีทั้งดาวราหู นะจะยกเข้าสู่ราศีกุมนะคะ มีดาวพฤหัสจะเข้าสู่ราศีมิถุน ดาวเสาร์จะเข้าสู่ราศีมีนนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเรามี The Sun ค่ะ The Sun เกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งดวงชะตาของคุณนั้นหมายความว่าคุณจะมีความสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะอยากได้อะไรก็จะสมหวังดังปรารถนาในทุกๆประการ เป็นเดือนที่โชคดีมากๆ การได้เรียนรู้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ รองานใหม่ก็จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ รอทำกิจการค้าขายก็จะมีโอกาสเติบโตนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีความโชคดีมีโชคลาภเกิดขึ้นได้เงินเข้ามาง่ายๆโดยที่คุณแทบจะไม่ต้องเหนื่อยเลยนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็มีแต่เรื่องราวที่มันเรียกได้ว่าโชคชะตาฟ้าเข้าข้างคุณตลอดทั้งช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะใครที่มีความรักหรือว่าคุยคุยมาอยู่แล้วเนี่ยพฤษภาคมนี้ก็จะมีการสานสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะหรือว่าการที่คุณเนี่ยจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานการเปิดตัวอย่างเป็นทางการใครที่มีความรักมีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็จะกลับมารักกันมากขึ้นได้รับความรักความใส่ใจการดูแลจากคนรักเนื่องจากทุกอย่างมันลงตัวนะคะก็ทำให้คุณกับคู่ชีวิตเนี่ยจะมีความสุขมากๆนะมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองนะคะอาจจำเป็นที่จะต้องเดินทางบ่อยหรือการที่ต้องเดินทางไปประสานงานกับผู้คนมากมายทำงานหลายแผนกนะคะการต้องดิ้นรนในการทำงานการต้องดิ้นรนในการสื่อสารประสานงานจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มมี แรงเรี่ยวแรงในการทำงานหาเงินมากขึ้นเพราะว่าคนรักครอบครัวบุตรบริวารก็จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณเรื่อง เขาเรียกว่ามันมีความกระปี้กระเป๋าหรือมันมีเป้าหมายภารกิจใหม่เพื่อจะทำจะทำเพื่อครอบครัวมากขึ้นก็จะทำให้คุณเนี่ยดิ้นรนในการทำงานมากขึ้นแล้วก็มีความสนุกกับการทำงานรวมไปถึงนะคะใครเนี่ยที่ทำงานอยู่ในระดับหัวหน้างานเจ้าของกิจการเจ้านายเราเนี่ยก็จะต้องเป็นเสาหลักเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับลูกน้องบางท่านเนี่ยก็อาจจะต้องจำเป็นที่ต้องไปเผชิญกับปัญหาแทนกับลูกน้องนะคะก็จะมีความรู้สึกมีความเครียดนะแต่มันก็เป็นความสนุกแล้วมันก็ไม่มีเรี่ยวแรงค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีพลังงานบวกเลยไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าแบบหมดพลังขนาดนั้นนะคะกรกฎเอ่อโทษทีกรกฎาคมนะมีไพ่ The Star มานั้นมันบ่งบอกว่าชีวิตคุณจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะใครที่เคยเข้าใจผิดนะหรือ คนรักอาจจะไม่ค่อยสนใจในช่วงนี้มันก็จะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะและได้ใช้เวลาดีๆอยู่กับความรักอยู่กับครอบครัวตัวคุณเองก็มีความรักความสบายใจมากขึ้นเหมือนมันเป็นช่วงเวลาแห่งการปล่อยวางเป็นช่วงเวลาแห่งการทำให้ตัวเองมีความสุขสบายใจไม่มีอคติอะไรกับใครถึงแม้จะเจออุปสรรคคุณก็มองจากวิกฤตเนี่ยสามารถที่จะมองให้เป็นโอกาสได้นะคะเรียกได้ว่า ปีนี้เนี่ยเป็นปีดีปีทองสำหรับคุณนะ ในช่วงประมาณสิงหาคมนะคะ หลายท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้อยู่ไกลกับครอบครัวเนี่ยนะคะ อยู่ไกลคนรักด้วยภาระหน้าที่การงานนะ หรือนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เปลี่ยนหน้าที่การงาน เปลี่ยนทีมงานนะคะ เปลี่ยนหุ้นส่วน เปลี่ยนลูกน้องบริวารนะคะ เปลี่ยน ขยับขยายกิจการหน้าที่การงานที่ทำนะ บางท่านเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่จุดอื่น เพราะว่ามันมีการเติบโต ร้านต้องขยับขยาย กิจการต้องเติบโต ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเพื่อสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือ อาจจะทุกอย่างมันเริ่มลงตัวค่ะ มันก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น กันยายนเนี่ยจะมีความเครียดนิดนึงนะคะ มีความเครียดเครียดเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานความสำเร็จ เพราะมีความกังวลมีความหวังมากขึ้น เราจะค่อนข้างรอบคอบพิถีพิถันละเอียดทุกสิ่งอย่าง ทุกอย่างเนี่ยต้องเป๊ะๆนะ จะมีความจุกจิกนะคะ เพราะว่า คุณเองก็คาดหวังถึงความ perfect ถึงความสมบูรณ์ มันก็จะเป็นพลังงานที่คุณเนี่ยไม่อยากที่จะเอาภาระไปให้ใครต้องรู้สึกกังวลใจด้วยนะคะ ทุกอย่างเราก็จะเก็บเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว มันก็จะมีความเครียดค่อนข้างสูงนะ ด้วยเรื่องงานปัญหาอะไรพวกนี้แหละ เครียดจนตลอดทั้งเดือนเนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับกินไม่ค่อยอร่อย คือมันเหมือนกับ มันเป็นความฝันร้าย มันเป็นความกังวล มันเป็นความกลัวนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม จะดีหน่อยก็มาช่วงตุลาคมนะคะ ดีหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าดีมาก เพราะว่าคุณเองนะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วก็มาจากน้ำพักน้ำแรงฝีมือของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ยากและท้าทายมากขึ้น สำหรับใครที่รอคอยการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนนะ ในช่วงเวลานี้จะมีโอกาสที่จะสมหวัง มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานร่วมกับคนเก่งๆ หรือนะคะอาจจะได้ไปทำงานกับคนที่มีอีโก้ ทำงานกับบริษัทที่ใหญ่ ทำงานกับคนที่ดื้อทำให้คุณก็ต้องใช้ไหวพริบในการรับมือ ตัวคุณเองเนี่ยตลอดทั้งเดือนจะหยุดคิดไม่ได้เลยนะ จะหนักหน่อยตั้งแต่สิงหาคมนะ ไปถึงช่วงธันวาคมเลย เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวราศีกุม พอมันเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย คุณต้องปรับตัวนะคะ พอปรับตัวมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเราอึดอัด เราไม่ค่อยมั่นใจ เราต้องพยายามแสดงฝีมือ แสดงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้เจ้านายหรือว่า ทุกคนที่เขาจับตามองดูคุณเนี่ยเห็นถึงความสำเร็จให้ได้ไวที่สุดนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะมีความกดดันมากๆ มาพฤศจิกายนนะคะ งานเยอะภารกิจความรับผิดชอบเนี่ยเยอะ มันค่อนข้างที่จะกดดันมากๆนะ ทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าเออมืดแปดด้านกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ แล้วก็ปัญหาแต่ละอย่างที่เข้ามาเนี่ยมันรัดตัวคุณแน่นเลยนะ แล้วเป็นปัจจัยภายนอกที่เราเองก็จะต้องค่อยๆคลี่คลายไปแต่ละจุด ด้วยความเป็นภาวะของการเป็นผู้นำของคุณด้วยเนี่ยมันทำให้คุณจะต้องรอบคอบมากกว่าปกตินะ ก็ทำให้บางทีเนี่ยมันมีภาวะความ กดดันความเครียดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับนะคะภาวะวิตกกังวลเนี่ยในช่วงสามเดือนนี้นะแล้วก็มีช่วงธันวาคมเรื่องของเงินทองที่คิดเอาไว้ผลตอบแทนที่คาดหวังว่าจะได้รับก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจไม่เป็นไปตามเป้าหมายหากจะทำธุรกรรมทางการเงินนะคะในช่วงธันวาคมเนี่ยจะไม่สมหวังเลยอยากให้รอคอยนะคะในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่อีกทีนึงละกันเนาะมันจะดีมากๆในช่วงครึ่งปีแรกดีแบบพุ่งกระฉูดเลยเพราะฉะนั้นนะคะต้องรีบคว้าแล้วรีบเตรียมพร้อมทุกโอกาสที่เข้ามาในช่วงต้นปีนี้นะคะรีบกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่งโอกาสดีความโชคดีข่าวดีแน่นอนแต่พอมาในช่วงปลายปีครึ่งปีหลังไปมันเป็นช่วงแห่งการปรับตัวช่วงแห่งการพิสูจน์ช่วงแห่งการท้าทายช่วงแห่งการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีอุปสรรคมาบ้างแหละนะคะก็ต้องสู้ๆนะคะชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเป็นกำลังใจให้หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮมากๆให้ให้กับไฮด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์ แอดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะหรือว่าก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะเพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นละเอียดและแม่นยำมากกว่าวันนี้สวัสดีค่ะ